Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Honkai Star Rail ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับกันอีกแล้วนะคะ รอบนี้ไม่ใช่ความสำเร็จลับในดาวพีนาคอนี่นะคะ แต่เป็นความสำเร็จลับของตัวละคร Dr.Ratio ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch 2.0 นั่นเองค่ะ ตัวละคร Dr.Ratio เป็นตัวละครที่มีกันทุก ID เลยนะคะ เราจะต้องมายืมตัวละคร Dr.Ratio จากเพื่อนหรือผู้สนับสนุนเข้าร่วมทีม แล้วทำการต่อสู้ในดันฟาร์ม ดันบอสต่างๆ ที่เราสามารถยืมตัวละคร Dr.Ratio ของเพื่อนหรือผู้สนับสนุนได้ค่ะ เราเลือกดันที่เราจะไปฟาร์มได้แล้วนะคะ เราก็จัดทีมยืม Dr.Ratio จากเพื่อนหรือผู้สนับสนุนเข้าทีมได้เลยค่ะ แล้วกดท้าทายต่อสู้1ครั้งนะคะ ถ้าเป็นดันฟาร์มที่สามารถกดท้าทายสูงสุดได้ทีละ6ครั้ง 6 ครั้งนั้นก็นับว่าเป็นการต่อสู้1ครั้งเหมือนกันค่ะ จะไม่ถูกนับว่าเป็นการต่อสู้6ครั้งนะคะ ใครที่จะฟาร์มของก็กดท้าทายสูงสุดทีละ6ครั้งปกติของเราได้เลยนะคะ หลังจากต่อสู้เสร็จแล้วความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าความจริงทุกอย่างล้วนไหลเวียนดั่งเงินตรา ใช้ Dr.Ratio สนับสนุนการต่อสู้และเข้าร่วมการต่อสู้1ครั้ง ได้รับเพชร5เพชรค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กับความสำเร็จลับที่ทำได้ง่ายๆ มากๆเลยนะคะ แค่ใช้ Dr.Ratio ของคนอื่นเข้าร่วมทีม แล้วทำการต่อสู้1ครั้ง ก็จะได้รับความสำเร็จลับนี้แล้วค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปความสำเร็จลับหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามดูคลิปอื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม Honkai Star Rail ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ